บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เปิดสอนระดับปริญญาเอกและปริญญาโท ระดับปริญญาเอกที่ทำการเปิดการเรียนการสอน มี สาม สาขาวิชาได้แก่ ศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน พลังงานและสิ่งแวดล้อมชุมชน และการบริหารการศึกษา ระดับปริญญาโทที่ทำการเปิดการเรียนการสอน มี แปด สาขาวิชาได้แก่ การบริหารการศึกษา วิทยาการจัดการเรียนรู้ ศาสตร์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน ภาษาอังกฤษศึกษา พลังงานและสิ่งแวดล้อมชุมชน การสอนวิทยาศาสตร์ สาธารณสุขศาสตร์ และการบริหารธุรกิจ
สวัสดีครับ อลงกรณ์บุญลือ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ สำหรับเหตุผลที่เข้ามาเรียนในสาขาวิชาบริหารการศึกษานี้นะครับ ก็เพราะว่าผมมีเป้าหมายที่อยากจะเติบโตไปเป็นผู้บริหารที่ดีในอนาคต จึงได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนในสาขาวิชานี้นะครับ ทางด้านความรู้นะครับ แล้วก็การฝึกทักษะการบริหารการศึกษานะครับ ด้วยความเชื่อมั่นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ จะบ่มเพาะผมให้เติบโตไปเป็นผู้บริหารที่ดีในอนาคตได้ จึงอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีแนวทางนะครับ หรือเป้าหมายเดียวกันลองเข้ามาสมัครเรียนมารู้จักกันนะครับ ในสาขาวิชาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นี้ดูนะครับ
สาเหตุที่พวกเรานะคะได้เลือกมาเรียนที่สาขานี้ก็เพื่อที่จะอยากได้ประสบการณ์ อยากได้ความรู้ในการไปพัฒนาตัวเอง อยากจะนำความรู้นี้ไปพัฒนาในงานที่จะรับผิดชอบอยู่ค่ะ
ใช่แล้วครับ การที่เราได้มาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นี้ เราจะสามารถเอาความรู้ที่เราได้รับไปสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ เพื่อที่จะไปพัฒนาในที่ที่ทำงานเราให้ดียิ่งขึ้น แล้วพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปครับ ดังนั้นถ้าใครที่สนใจอยากจะมาเรียนศึกษาในระดับปริญญาโท หรือระดับที่สูงขึ้น สามารถมาเรียนได้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้เลยครับ สวัสดีครับ